สอนทำไฟล์งานนามบัตรก่อนส่งไปให้ทางเราผลิต ในโปรแกรม Adobe Illustrator ตั้งค่ากระดาษไปที่ไฟล์ เลือก New กดที่ Print แล้วเลือกหน่วยเป็นเซนติเมตร และตั้งขนาดตามใจชอบได้เลย ส่วนขอบตัดตก 0.3 เซนติเมตรเหมือนทุกด้าน อาร์ตบอร์ดจะตั้ง 1 หรือ 2 ก็ได้ และที่เหลือตั้งค่าตามนี้เลย และออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย พอออกแบบเสร็จให้สร้างเส้นตามขนาดก่อนแล้วสร้างอีกเส้น ไปที่ Object เลือก Path แล้วเลือก Offset Path ทำแบบนี้ทุกหน้าเลย หลังจากเช็คว่า ข้อความไหนทับเส้นที่ลูกค้าสร้างไว้ แล้วจัดให้อยู่ในกรอบให้สวยงาม และหลังจากนั้นสร้างเส้นตามขนาด แต่เพิ่มความกว้างและความยาวอย่างละ 0.6 เซนติเมตร แล้วจัดให้อยู่กึ่งกลาง แล้วลากคุมงานที่อยู่ในหน้านั้นๆ แล้วคลิกขวาเลือก Make Clipping Mask และทำอีกเส้น แต่เส้นตามขนาดไปเลยจัดให้อยู่กึ่งกลางแล้วลากคุมงานอีกครั้ง แล้วคลิกขวาเลือก Make Clipping Mask อีกครั้ง เรียบร้อยแล้วทำการบันทึกเป็นไฟล์ AI หรือบันทึกเป็นไฟล์ PDF เพื่อส่งให้ทางเราได้ผลิตนามบัตรอย่างมีคุณภาพ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ประหยัดเวลาทั้งทางเราที่ออกผลิตและทั้งลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ใน Line @unityprinting ค่ะ